สวัสดีครับ ในคลิปที่แล้วท้อปได้เล่าให้ฟังว่าอีกไม่นานสปป.ลาวจะเจริญแน่ หลักใหญ่ใจความที่จะเจริญก็เพราะว่าประชาชนของประเทศลาวเนี่ยนะครับ ได้ยอมรับเปิดใจรับฟังความจริงจากรอบๆบ้าน รับฟังอย่างไม่มีอคติ นี่คือสัญญาณว่าจะเกิดการพัฒนาครับ เพราะประชาชนได้เริ่มยอมรับจุดอ่อนของตนเอง แล้วก็เริ่มที่จะหาวิธีกำจัดจุดอ่อนนั้นนะครับ จากที่ไปดูความคิดเห็นจากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ที่ได้ชมคลิปที่ได้มีคอมเมนต์มีปฏิสัมพันธ์กันมาเข้ามาคุยกันนะครับ ตามหน้าปกที่บอกว่ามาแลกเปลี่ยนกันนะครับ ก็มีความคิดเห็นหลายความคิดเห็นครับที่มาว่าผมนะ มาว่าว่านึกว่าจะมีบทวิเคราะห์อะไรดีๆ เห็นปกน่าสนใจที่แท้ก็ไม่มีอะไรเลย เสียเวลาชีวิต ไปขนาดนั้นนะ ถึงกับเสียเวลาชีวิตทีเดียว บางท่านก็บอกว่าจะเจริญไปได้ยังไงในเมื่อบ้านเมืองยังกันดารอยู่เลย อีกกี่ปีร้อยปี บางท่านบอกให้ผมหุบปากด้วยซ้ำไปนะครับ บางท่านก็บอกว่าผู้นำประเทศ ผู้นำรัฐบาลก็ลาวแดงทั้งนั้น จะปิดกั้นนิดหน่อยได้ยังไง ซึ่งผมเองก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะมาตอบโต้ปกป้องตัวเองแต่ประการใดนะครับ ไม่ได้คิดอย่างนั้นเลย แต่อย่างที่บอกในปกคลิปนั้นว่า มาแลกเปลี่ยนกันครับ ก็เลยอยากนำความเห็นต่างๆเหล่านั้นมาแลกเปลี่ยนให้ท่านได้ฟังอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ในช่องของผมนั้นนะครับ ก็ไม่ได้มีข้อมูลการพัฒนาข้อมูลเศรษฐกิจ ตัวเลขการพัฒนาอัตราการเจริญเติบโตต่างๆ มาเปิดเผยมาวิเคราะห์ให้ท่านฟังหรอกครับ เพราะผมเห็นว่าเรื่องการวิเคราะห์ทางเศรษฐศาสตร์นั้น มีนักวิชาการผู้รู้ได้ให้ความเห็นกันมากมายแล้วนะครับ ถ้าท่านไปรับฟังท่านเหล่านั้นก็จะได้รับความเห็นไอเดียหรือความรู้มากกว่าในช่องนี้แน่ๆนะครับ แต่ท่านเชื่อหรือไม่ครับว่าการพัฒนาครับไม่ได้เกิดจากการนำบทวิเคราะห์ที่ฟังมาแล้วไปทำนะครับ เพราะว่าคนที่จะทำอย่างนั้นได้เนี่ยต้องเป็นผู้นำประเทศอย่างที่ท่านมีคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันมาเนี่ยนะครับ ใช่เลยครับ คนที่จะนำบทวิเคราะห์ต่างๆนั้นไปปรับแล้วก็ใช้เลยเนี่ยมันคือระดับผู้นำประเทศ หรือระดับที่เป็น key person ที่จะเปลี่ยนแปลงนโยบายของประเทศนั้นๆได้นะครับ ดังนั้นผมจึงสนใจเรื่องจิตวิญญาณความเป็นเอเชียของเรามากกว่า สนใจการพัฒนาคุณภาพของทัศนคติมากกว่า เพราะคนที่จะประสบความสำเร็จได้นั้นนะครับ จุดเริ่มต้นที่แท้จริงมาจากทัศนคติที่ดีครับ ทัศนคติในการพัฒนาของคนในชาติต้องมาก่อน คิดดีย่อมทำดี เมื่อทำดีแล้วผลลัพธ์ก็ย่อมดี แนวทางในการดำเนินชีวิตก็ต้องดีไปด้วยตามหลักเหตุและผลนะครับ คนเอเชียเราจะให้ความสำคัญกับเรื่องจิตวิญญาณ เรื่องการให้กำลังใจกันและกัน เพราะความอ่อนโยนเหล่านี้ครับที่จะทำให้เราพัฒนาไปพร้อมๆกันได้โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังดังนั้นถ้าเห็นสัญญาณของการพัฒนา เราเนี่ยเพื่อนที่ดีต่อกันครับก็ต้องให้กำลังใจกัน ต้องปลอบประโลมกันแต่โดยพื้นฐานของความจริงนะครับ ไม่เช่นนั้นจะเป็นการเยินยอกันไม่เกิดประโยชน์อะไรในการพัฒนาอย่างแน่นอนนะครับส่วนถ้าจะพัฒนาตนเองนะครับทัศนคติที่ดีของเราที่เรามีเนี่ยแหละครับ จะทำให้เราเห็นคุณค่าในตัวเราเองครับ เราจะไม่ดูถูกตัวเองครับเช่นอีกกี่ร้อยปีจะเจริญถ้าคิดแบบนี้ใช่ครับ อีกกี่ร้อยปีก็ไม่มีวันเจริญครับ เราต้องค้นหาคุณค่าในตัวเองครับ หาให้เจอ แล้วก็นำมาพัฒนาหาจุดอ่อนให้เจอ ซึ่งเราหาจุดอ่อนตัวเองนะครับมันเห็นได้ยากครับ ก็ต้องเปิดใจรับฟังเพื่อนๆคนอื่นที่เขาเข้ามาบอกมาเล่าว่าจุดอ่อนของเรามันเป็นอย่างไรและถ้าเห็นจริงก็แค่ยอมรับและปรับปรุงเท่านั้นเองนะครับ การพัฒนาก็จะเกิด เช่น เพื่อนบ้านเราครับสปป.ลาว เห็นเห็นเลยนะ มีทรัพยากรธรรมชาติมากมายเลยครับ เข้าขั้นเศรษฐีทรัพยากรเลยนะผมว่ามีต่างชาติมากมายเข้ามาหาประโยชน์จากทรัพยากรเหล่านี้ครับ แล้วก็ สร้างมูลค่าเพิ่มสร้างมูลค่ากลับคืนให้กับสปป.ลาวนะครับซึ่งในการบริหารประเทศนี้ก็น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งตามคอมเมนต์ในคลิปที่แล้วนะครับที่บอกไว้ว่าขณะนี้ในสภาแห่งชาติลาวปัจจุบัน ก็มีการยอมรับมีการให้อภิปรายกันได้อย่างเปิดเผยมากขึ้น เห็นไหมล่ะครับเมื่อโลกไร้พรมแดนครับเปิดกว้าง ความรู้จะทำให้เราเผชิญโลกกว้างได้เห็นสิ่งดีๆ แล้วนำกลับมาพัฒนาบ้านเกิดเมืองนอนของเราครับ และความรู้นี่แหละครับ ที่ทำให้คนเปิดรับฟังเหตุผลมากขึ้น เห็นสัญญาณการพัฒนาหรือยังครับ แต่ถ้าจะถามว่า ใช้เวลาปีสองปีนี่เห็นผลไหม ตอบเลยว่าไม่นะครับ เอาแค่เราสร้างถนนสักเส้นหนึ่งครับท่านคิดว่าจะใช้เวลานานสักเท่าไหร่ถ้าความยาวมันยาวหน่อยก็เป็นปีนะเฉพาะสร้างถนนดังนั้นการพัฒนาเหล่านี้ต้องใช้เวลาครับแต่อีกไม่นานหมายถึง เราเห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์แล้ว ในประเทศไทยผมได้ยินมีหลายคนบอกว่าไม่ต้องเรียนหนังสือกันมากหรอกดูสิคนที่ประสบความสำเร็จรวยระดับโลกเนี่ย ใครเรียนหนังสือจบกันบ้างแจ็คมา สตีฟจ็อบส์ เจ้าของกิจการในไทยเองทั้งท่านเจ้าสัวเบียร์ช้าง ไม่มีใครเรียนจบสักคนเลย ต้องถามกลับไปว่า แล้วคนพูดเนี่ยมีทัศนคติที่ดีแบบท่านเหล่านั้นไหมมีหัวคิดก้าวหน้าแบบท่านเหล่านั้นไหมมีความขยันหมั่นเพียรอุตสาหะพยายาม ต่อสู้กับความล้มเหลวเหมือนกับท่านเหล่านั้นไหมและที่สำคัญครับเราเห็นคนแบบท่านเหล่านี้ครับ จำนวนกี่คนบนโลกกันครับถ้าท่านยังกลัวความลำบากถ้าท่านยังคิดไม่ออกว่าวันนี้ท่านจะหาเงินจากไหนในวันหนึ่งหนึ่งท่านยังคิดว่าโลกนี้ไม่มีโอกาสให้กับท่านผมว่าท่านลงทุนขวนขวายเรียนหนังสือเถอะครับจากประสบการณ์ของผมเองครับคนธรรมดาครับไม่ได้มีพลังพิเศษอะไรไม่ได้มีต้นทุนชีวิตอะไรมากมายเลยมีชีวิตที่ดีมาถึงทุกวันนี้ได้เพราะอะไรครับเพราะเรียนหนังสือครับไม่มีเงินเรียนก็หางานพิเศษทำครับแล้วเอามาเรียนการเรียนทำให้เรามีความคิดที่เปลี่ยนไปครับการเรียนทำให้เรารู้จักใช้ความคิดการเรียนทำให้เรารู้จักกาลเทศะการเรียนจึงเป็นสิ่งสำคัญมากที่คนธรรมดาคนหนึ่งเนี่ยครับ จะยกระดับชีวิตตัวเองขึ้นมาได้ครับก็ด้วยการเรียนการศึกษานี่แหละยุคนี้คนประเทศไหนๆก็เริ่มเรียนสูงขึ้น ทั่วถึงมากขึ้นครับ ออนไลน์ต่างๆ ยูทง YouTube มีเรื่องการเรียนการศึกษาความรู้มากมายแล้วถ้ามีความรู้กันมากๆประเทศมันจะไม่เจริญเชียวหรอครับแล้วเรียนทีก็กว่าจะจบก็ไม่ใช่ปีสองปีนะครับทุกท่านทราบดีอยู่แล้วหาประสบการณ์อีกอะไม่เร็วหรอกครับแต่ไม่นานเกินกว่าจะรอได้ครับอีกไม่นานของผมหมายถึงยังนี่แหละครับจึงเป็นเหตุผลที่ผมเปิดหน้าปกและเชื่อมั่นว่า อีกไม่นานสปป.ลาวจะเจริญก้าวหน้าขึ้นอย่างแน่นอนเพราะทัศนคติดีแล้วครับเปิดรับแล้วครับพร้อมปรับปรุงแล้วครับประชาชนในชาติเริ่มมีการศึกษามากขึ้นแล้วครับท่านที่มาด่าผมในคอมเมนต์ก็กลับไปสร้างทัศนคติที่ดีในประเทศของท่านไปชวนให้พี่น้องของท่านเนี่ยเรียนหนังสือครับหาความรู้ครับหาความรู้แล้ว ทัศนคติจะดีขึ้นเองโลกมันจะกว้างขึ้นเองครับอย่าบอกว่าไม่มีเงินเรียนนะครับไม่มีเงินเรียนขวนขวายเรียนได้ครับเช่นในประเทศไทยนะมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับท่านน่าจะรู้จัก search อินเทอร์เน็ตดูก็ได้ หน่วยกิตละยี่สิบห้าบาทครับต่อเทอมนึงเนี่ย สามสี่ เดือนเนี่ยใช้ไม่กี่สตางค์หรอกครับก็เรียนจบปริญญาตรีได้มสธครับมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชชุดวิชาหนึ่งเนี่ยเรียนกันเทอมเทอมเนี่ยก็ตก สองถึงสามพัน บาทเฉลี่ยแล้วเดือนละประมาณพันหนึ่งไม่ถึงต่อเทอมท่านเก็บตังค์แล้วไปเรียนจบปริญญาตรีได้ครับในประเทศไทยเพราะฉะนั้นก็อย่าถือว่าผมมาตอบโต้หรือผมมาตอบคอมเมนต์เลยนะครับเพียงแต่อยากจะมาแลกเปลี่ยนเพิ่มเติมจากคลิปที่แล้วว่าทำไมถึงบอกว่าสปป.ลาวจะเจริญขึ้นในอีกไม่นานและก็ไม่ใช่เป็นอะไรนะมีคนเขียนว่าเป็นเป็นเหยื่อจากการคลิกซึ่งโอ้โหมันดูดูแย่จังเลยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่ต้องปรับเลยนะครับก็คือทัศนคตินั่นเองครับเหล่านี้จึงสรุปว่าที่ผมอธิบายว่าประเทศเราจะเจริญขึ้นแน่นอนไม่ใช่เอาตัวเลขเศรษฐกิจมาอ้างไม่ได้เอาตัวเลขการเจริญเติบโต ของประเทศมาอ้างแต่ใช้จิตวิญญาณของเอเชีย ความอ่อนน้อมถ่อมตน การเปิดรับทัศนคติ การมีทัศนคติที่เปิดรับความรู้ใหม่ มีทัศนคติที่เปิดรับความคิดเห็น ที่ปราศจากอคติ นั่นแหละครับที่จะทำให้ประเทศลาว มีสัญญาณในการพัฒนาและเจริญก้าวหน้าต่อไป ในอีกไม่นานเกินรอนี้แน่นอนครับ ขอความสวัสดีมีชัยจงมีแก่ทุกท่านทุกคนเทอญ สวัสดีครับ